มันจะเหมือนจริงเกินไปเปล่าวะ เหมือนจริงเกินไปไหมเนี่ย YouTube จะแบนผมหรือเปล่าอ่ะ คิดว่าแบบมีคนยิงกันจริงๆอ่ะ ก็กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะครับว่าคลิปที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเป็นแค่ game หรือเป็น footage ที่ทำขึ้นมาจากสถานที่จริงๆด้วยความที่มันเหมือนจนแยกไม่ออกเลยทำให้ใครหลายคนเกิดความกังวลว่า game นี้มันจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan เกมถือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองด้วยความที่มนุษย์มีความต้องการแบบไร้ขีดจำกัด game ที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยต้องมีความหลากหลายประเภทให้มนุษย์เลือกแต่ก็ได้มี game FPS เกมหนึ่งที่ผมรู้จักเมื่อไม่นานมานี้เองครับ Body Cam FPS มันก็คือ game FPS แต่มันจะเล่าเรื่องผ่านมุมกล้องแบบ Body Cam ก็เรียกได้ว่ามีความแปลกใหม่ดีนะครับผมเคยได้ยินชื่อนี้เนี่ยมาจากคลิปคลิปหนึ่งครับเมื่อประมาณปลายปี 2022 ซึ่งเป็น game แนวมุมกล้องจาก Body Cam ที่ตำรวจทหารไว้ใช้เวลาปฏิบัติหน้าที่เวลาเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างเช่นทางตำรวจต้องวิสามัญคนร้ายทางญาติคนร้ายที่ตายไปเนี่ยอาจจะฟ้องกับตำรวจที่ยิงก็ได้ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าและกล้อง body cam ตัวนี้แหละจะเป็นหลักฐานเอาไว้ให้ตำรวจเนี่ยไปสู้ในชั้นศาลนั่นเองครับและจากมุมกล้องแบบนี้เองเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองเป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงๆเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งภาพที่อยู่ตรงหน้าก็มีกราฟิกเอฟเฟกต์พื้นผิวสิ่งรอบข้างเหมือนจริงมากเราไปดูคลิปนั้นกันก่อนดีกว่าครับ จากคลิปจะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งภาพและเสียงที่ออกมาเนี่ยมันบิวอารมณ์ผู้เล่นแบบสุดๆไปเลยครับกราฟิกที่สมจริงเสียงก้องของปืนเวลาที่เรายิงปืนในอาคารเนี่ยมันจะมีเสียงสะท้อนแบบนี้จริงๆเสียงสัตว์ที่อยู่รอบบริเวณนั้นจักจั่นจิ้งหรีดนกกับธีมของ map ที่เป็นแนวอาคารร้างมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่จากในคลิปที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะมีพื้นผิวบางที่ที่เรายังพอมองออกนะครับว่ามันคือ game บวกกับ movement ของตัวละครที่ดูแข็งแข็งแอนิเมชันที่แปลกๆเลยทำให้ใครหลายคนเนี่ยก็ยังพอมองออกนะครับว่ามันคือ game แต่ในสายตาของเกมเมอร์แล้วเนี่ยถือว่าว้าวมากๆนะครับไม่ต้องให้เหมือนจริงมากก็ได้ครับแต่ตัว game เนี่ยต้องพาผู้เล่นดำดิ่งเข้าไปอยู่ในตัว game จริงๆแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับจนเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับทางสตูดิโอดาม่าบริษัท game อินดี้จากฝรั่งเศสก็ได้ปล่อยคลิป gameplay ของ game Unrecord หลังจากที่ปล่อยวิดีโอ gameplay ตัวนี้ออกมานะครับก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟน game ได้อย่างมาก Unrecord นะครับเป็น game แนว FPS ที่จะให้ผู้เล่นเห็นผ่าน body cam พร้อมกับระบบ gameplay ที่แปลกใหม่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยเราจะได้รับบทบาทเป็นตำรวจที่ต้องเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่เกิดการยิงกัน เหตุอาชญากรรม สืบสวนสอบสวน และสิ่งที่โดดเด่นในเกมนี้คือเรื่องกราฟิกภาพที่สร้างสรรค์โดย Unreal Engine 5 เหมือนจริงขนาดที่ว่าคนบางคนคิดว่าเป็น footage ที่ถ่ายมาจากสถานที่จริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวิดีโอ gameplay ของเกม Unrecord เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> ผมอ่านชื่อเกมทีไรจะอ่านเป็น Uncensor อย่างเดียวเลยนะในหัวแม่งคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ และก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ แสงสีฟ้าแบบนี้เนี่ยต้องขจัดด้วยแว่น Ophtus นั่นเองครับผมมี 2 รุ่นนะครับ ผมใช้อยู่ 2 รุ่นนะ รุ่น Phantom กับ Spitfire นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Phantom เนี่ยก็จะได้ความโค้งมนหน่อยครับ แบบว่าหนุ่มเกาหลีนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Spitfire นะครับจะได้ความโฉบเฉี่ยวหน่อยครับ นี่ครับผมจะได้ความโฉบเฉี่ยวหน่อยนะ โอเค ในคลิปนี้ผมขอเลือกเป็นรุ่น Spitfire แล้วกันนะครับ ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยนะฮะ ขออนุญาตใส่หูฟังนะครับ จะได้แบบว่าเสียงจะได้คมชัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อุ้ย เสียง reload นี่คือใช่เลยนะ แล้วดูพื้นผิวกราฟฟิตี้ ฝุ่นละอองแสงเงาที่เขาทำออกมา ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีมากนะ เฮ้ย มีคนวิ่งผ่านวิ่งตาม
Shots fired! Shots fired!
คนร้ายตายแล้วนะครับ อันนี้ในที่เกิดเหตุของเราใช่ไหมเนี่ยตามแบบว่าในเรื่องของเกม มันจะเหมือนจริงเกินไปเปล่าวะ เหมือนจริงเกินไปไหมเนี่ย YouTube จะแบนผมหรือเปล่าอ่ะ คิดว่าแบบมีคนยิงกันจริงๆอ่ะ อันนี้แสงในที่มืดนะ ทำได้ดีนะครับ เฮ้ย ดูแสงที่ตกกระทบที่น้ำครับท่านผู้ชม ว้าวมากนะ อันนี้ว้าวมากนะ มันทำได้แบบสมจริงมากนะ จริงๆก็แบบมีหลายเกมที่ทำได้คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมมองว่า อันนี้มันสุดจริงอะด้วยบรรยากาศเสียงเพลงแล้วก็แบบ พื้นผิวของ object ภายในเกมเนี่ย มีการขึ้นสนิม มีการแบบว่าเก่าไปตามกาลเวลานะ อะไรโดรนเหรอ น่าจะโดรนนะครับ โซว่าเหรอ เกมนี้มีโซว่าด้วยเหรอ ฉากยิงกัน เฮ้ย เสียง reload โอเคนะ ถ้า reload ก็คูลครับ เอ้ยเอ้ยใส่เอ้ยแบบว่ามีใส่แม็กพลาดด้วยนะ สวย มีการใส่ magazine พลาดด้วยครับเมื่อกี้ แบบว่าในชีวิตจริงเลยอะ ดูครับพื้นผิวมีแบบขรุขระเหมือนแบบโรงงานร้างจริงๆนะครับเป็นสถานที่ที่แบบไม่ได้ใช้งานแล้วอะมีการขึ้นสนิมพื้นผิวแบบว่ามีความเก่าชัดเจนนะ ชั้นบนดูดิดูบันไดดูแสงเงาที่ตกกระทบท่านผู้ชม ถ้าทำเป็นเกมผีก็น่าจะหลอนน่าดูนะครับ เอ้ยมีช้อยให้เลือกว่ะ คุณคือใคร ออสการ์อยู่ไหนใครคือออสการ์ ใครคือออสการ์วะ คือจริงๆแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าทำไมเกมนี้เนี่ยมันทำภาพกราฟิกออกมาได้ดีขนาดนี้ได้สมจริงขนาดนี้นั่นน่ะโดยเท่าที่จับใจความได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาสร้างสภาพแวดล้อม object ภายในเกมหรือว่าสิ่งของภายในเกมขึ้นมาเนี่ยด้วยเทคนิคการใช้ภาพเพื่อสร้างพื้นผิวแบบ 3D นะครับผสมผสานกับขุมพลังของ Unreal Engine 5 และ Ray Tracing เลยทำให้แสงสะท้อนภาพและเงาภายในเกมเนี่ยออกมาได้สมจริงอย่างที่เราเห็นกันนี่เองฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอ gameplay ตัวนี้นะของเกม Unrecord นะครับผมจะอ่านเป็น Uncensor อย่างเดียวเลยเฮ้ย โหในหัวก็ถือว่าเป็นเกมที่สมจริงมากๆครับแค่ดูคลิปเนี่ยก็อยากจะเล่นแล้วนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเกมที่สนุกและดีสำหรับผมเนี่ยภาพสวยอย่างเดียวไม่พอครับต้องมี gameplay ที่มันและเนื้อเรื่องที่สนุกเข้มข้นถึงจะเป็นสุดยอดเกมในอุดมคติของผมนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับต่อให้ภาพจะสวยแค่ไหนเนี่ยแต่ gameplay ไม่สนุกหรือว่าเนื้อเรื่องยืดเยื้อเนี่ยแบบนั้นผมก็คงเล่นได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อฮะแต่ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยมันสมจริงเกินไปเลยทำให้ใครหลายคนคิดว่ามันคือเรื่องจริงจนเกิดเรื่องถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะครับทั้ง Reddit ทั้งในสื่อต่างประเทศเท่าที่ผมจับประเด็นได้เนี่ยที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดเลยนะครับคือเกมนี้เนี่ยมันเล่นผ่านมุมมองแบบ body cam ใช่ปะมันเหมือนตำรวจทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่หลายคนเลยกลัวว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยกได้ครับโดยในอเมริกาเนี่ยอย่างที่เราเห็นข่าวบ่อยๆที่สุดนะครับก็คือตำรวจทำเกินกว่าเหตุจนเป็นดราม่าอยู่หลายครั้งและอย่างที่ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปกับผมไปใช่ไหมครับเกมนี้เนี่ยมันเลยเส้นแบ่งระหว่างเกมกับชีวิตจริงไปแล้วครับซึ่งผมคิดว่ามันสมจริงขนาดนั้นเลยแหละฮะถ้าเกิดว่าอัดคลิปเกมนี้และไปยิงผู้ร้ายจนตายและเอาคลิปที่อัดได้เนี่ยไปลงในโลกโซเชียลบอกว่าตำรวจยิงผู้ร้ายจนตายทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่ามันก็อาจจะทำให้ใครหลายคนที่ไม่รู้เนี่ยคิดไปแบบนั้นจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นเกมอยู่แล้วนะด้วยความที่มันเหมือนจนแยกไม่ออกขนาดนี้เนี่ยมันเลยเกิดความไม่สบายใจครับจนทางผู้พัฒนาเกมกับทางสตูดิโอดราม่าเนี่ยต้องทำคลิปอธิบายแถมตอนอัดคลิปเนี่ยต้องอัดให้เห็น interface ของ Unreal Engine ด้วยนะครับเดี๋ยวคนไม่เชื่อกันพร้อมกับแคปชั่นว่าไม่ใช่หนังและภาพยนตร์หรือสิ่งที่ทำขึ้นมา แต่มันคือเกม FPS แถมอเล็กซานเดอร์เนี่ยยังขิงเล็กๆนะครับบอกว่าสำหรับใครที่คิดว่าเกม Unrecord เป็นของปลอม หรือเป็น footage ที่อัดขึ้นมา ต้องขออภัยด้วย คือผมก็เข้าใจดีนะครับ ด้วยความที่คอนเซปต์ของตัวเกมเนี่ยมันเล่าเรื่องผ่าน body cam ครับภาพในเกมเนี่ยมันเลยออกมาเป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วเกมนี้ไม่ใช่เกมแรกนะครับที่ทำออกมาได้สมจริง จนมีคนถกเถียงกันขนาดนี้นะครับยังมีเกมไรเกมแข่งรถที่มีคนเคยออกมาถกเถียงกันแล้วว่านี่มันของจริงหรือมันแค่เกม จนทางผู้พัฒนาต้องออกมาบอกว่ามันเป็นแค่เกม แต่ที่มันเหมือนจริงขนาดนี้เนี่ยเพราะสภาพอากาศในตัวเกม บวกกับตัวเกมเนี่ยต้องใช้ความเร็ว และสิ่งรอบข้างเนี่ยมันจะเบลอๆเห็นไม่ชัดเหมือนตอนเวลาที่เราขับรถเร็วๆเลยทำให้เหมือนจริงเข้าไปใหญ่ หรือจะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่สถานีรถไฟญี่ปุ่น คลิปนั้นสร้างโดย Unreal Engine 5 และในคลิปนั้นเหมือนจริงมากๆจนหลายคนก็ถกเถียงกันเยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่ามันจะเลยเส้นแบ่งระหว่างภาพในเกม กับภาพในโลกความเป็นจริงมากแค่ไหนเนี่ยแต่เกมมันก็คือเกมอะครับเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันไปไกลมากแล้วครับอยู่ที่เราจะใช้ประโยชน์จากมันยังไงมากกว่า อาจจะเข้าไปในอุตสาหกรรมหนัง โดยเฉพาะหนังผีเนี่ยก็น่าจะหลอนพอสมควรนะครับหรือว่าโลกเสมือนจริงใส่แว่น VR เล่น ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสมจริงได้มากกว่านี้ และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าถ้าทำเกมออกมาได้สมจริงขนาดนี้เนี่ยจะทำเป็นเกมแนวไหนดี หรือว่าจะต่อยอดไปในทิศทางไหนได้อีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุนเนี่ยผมขอแนะนำให้กดสมัครสมาชิกกด Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย